โอมชานติ วันนี้วันที่ 21 เดือนพฤษภาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ชิบบาบานั้นเป็นพ่อครูและซัตกูรูที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ท่านไม่ได้มีพ่อของตัวท่านเอง ท่านไม่เคยเรียนรู้สิ่งใดอยู่กับใคร ท่านไม่จำเป็นจะต้องมีกูรูลูกลูกควรจะจดจำท่านด้วยความมหัศจรรย์เช่นนั้น คำถามของเมอรีในวันนี้ ความหมายอะไรที่ลูกๆควรจะมีอยู่ในการจดจำของลูก เพื่อที่ลูกดวงญาณจะสามารถกลับมาบริสุทธิ์ได้อย่างง่ายดาย คำตอบเมื่อลูกนั่งอยู่ในการจดจำให้ดึงกระแส จากพ่อมาอย่างต่อเนื่อง ลูกมองดูที่พ่อและพ่อก็มองดูที่ลูก มันเป็นการจดจำเช่นนั้นที่จะชำระดวงญาณให้บริสุทธิ์ได้ การจดจำนี้ง่ายดายมาก แต่ลูกบางคนนั้นลืม อย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าพวกเขาเป็นดวงญาณและไม่ใช่ร่างกาย ลูกๆที่อยู่ในสำนึกดวงญาณเท่านั้นสามารถอยู่ในการจดจำได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ถ้าแม้นลาวันนั้นเริ่มอิจฉาลูกผู้แสดง ถ้าเขาสร้างอุปสรรคหรือนำพายุมาให้กับลูก อย่าได้เห็นสิ่งเหล่านั้น แต่คงอยู่อย่างหมกมุ่นอยู่ในความพยายามของลูก เพราะผู้แสดงแต่ละคนนั้น มีบทบาทส่วนตัวของเขาเองที่จะเล่นในละครนี้ ละครอันเป็นนิรันดร์นี้ถูกกำหนดไว้ จุดที่สองอย่าได้เป็นผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์โดยการทำตามคำสั่งของลาวันในขณะที่ดูแลสิ่งมีค่าที่ให้การไว้วางใจกับลูก จงเอาการติดยึดของลูกออกจากทุกๆคน และมีชีวิต เป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ที่สมบูรณ์ พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นมีอารมณ์ที่มั่นคงตลอดเวลา และให้หยดของความสุข ความสงบ และความรักกับดวงญาณทั้งหลาย เช่นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ ให้อารมณ์ของลูกๆนั้นคงอยู่อย่างมั่นคงและมีความสุขตลอดเวลา ขออย่าได้ให้มีว่าบางครั้งลูกมีอารมณ์เสีย หรือว่าอารมณ์ของลูกบางครั้งมีความสุขมากๆ อารมณ์ของผู้ที่เป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยเปลี่ยน การมาเป็นเทพหมายถึงการเป็นผู้ประทาน ไม่ว่าใครจะให้ลูกหรือไม่ ลูกผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่จะต้องให้ หยดของความสุขกับทุกๆคน หยดของความสงบและหยดแห่งความรักกับทุกๆคน พร้อมกับการรับใช้ด้วยร่างกายของลูก ให้อยู่อย่างไม่ว่างเว้น ในการรับใช้ด้วยจิตใจของลูกด้วย แล้วลูกนั้นก็จะสะสม บุญเป็นสองเท่า คติพจน์ในวันนี้คุณสมบัติพิเศษของลูกนั้น ได้รับการให้มาจากพระเจ้า อย่าได้ใช้มันเพียงแค่กับตัวลูกเอง แต่จงแบ่งปันและขณะเดียวกันก็ทวีคูณมันขึ้นมา อัจฉะโอมชานติ